หลักสี่จตุจักรครับของกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ปกติแล้วพอผมมาเล่าอะไรอย่างนี้ผมก็จะชอบเล่าในเชิงนิทานนะครับ ซึ่งสำหรับเรื่องของทางด่วนศรีรัชทางด่วน double deck ที่กำลังมีแผนว่าจะสร้างทางด่วน2ชั้นเนี่ยเอาจริงๆพอฟังเนื้อเรื่องฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเนาะมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้านะครับเอาจริงๆเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆที่ประชาชนเนี่ย ไปไปมาๆกลับไม่ใช่เป้าหมายหลักในการดูแลของรัฐบาล ไปไปมาๆประชาชนเนี่ยก็เป็นได้แค่ทางผ่านเท่านั้นเอง แต่เป็นทางผ่านยังไงเดี๋ยวผมลอง recap ให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็สำหรับทางด่วนศรีรัชนะครับ เอาจริงๆทางด่วนเนี้ยก็อยู่คู่กรุงเทพมหานครเรามานานแล้ว มันก็เป็นทางด่วนที่ผมขึ้นมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นทางด่วนที่ผมใช้ตลอดสำหรับการไปเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมอะไรอย่างนี้ ใช้เพื่อเข้าเมืองเพราะบ้านผมมันก็อยู่กรุงเทพตอนเหนือเนาะอยู่หลักสี่ตรงงามวงวานก็ใช้ตรงนี้เป็นประจำ ทีเนี้ยคือไอ้ตัวทางด่วนศรีรัชเนี่ยครับมันจะหมดอายุสัมปทานไปแล้วเนี่ยก็ตั้งแต่ประมาณปี 62 ไปรอบนึง เสร็จแล้วมันก็ได้มีการต่ออายุสัมปทานไปประมาณ 15 ปี 8 เดือน แต่ทีนี้คือตอนนี้มันเพิ่งปี 67 ใช่ไหมเราก็คือผ่านมา 5 ปี แต่ทีเนี้ยมันมีการเล็งที่จะต่อเพิ่มไปอีก ซึ่งเอาจริงๆ คือไอ้ไทม์ไลน์ของการเล็งต่อเพิ่มเนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะเขาบอกว่าจะเซ็นกันในปีนี้ แต่ได้ยินมาว่าจะคร่าวๆประมาณ 22 ปี 5 เดือน ซึ่งเอาจริงๆ แล้วพอรวมๆกันเนี่ยสัมปทานทั้งหมดเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะไปจบอยู่ที่ประมาณปี 2600 เลย ปีพศ 2600 นะครับ ซึ่งจากที่ฟังจากท่านสุพนัทเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นว่ามันก็จะจบพร้อมๆกันกับตัวดอนเมืองโทเวย์เลยนะครับ ทีนี้คือเหตุผลของการต่อเนี่ยครับ เหตุผลของการต่ออายุเนี่ยครับ คือบอกว่าจะเป็นการต่ออายุสัมปทานเนี่ยเพื่อที่จะลดค่าทางด่วน เหมือนกับว่าเป็นการยื่นข้อเสนอมาก่อนนะครับ ว่าอยากจะลดค่าครองชีพให้กับประชาชน อยากจะลดภาระค่าใช้จ่าย อยากจะช่วยให้คนเข้าถึงไอ้ตัวทางด่วนอะไรอย่างนี้ได้ง่ายมากขึ้น ก็เลยจะลดค่าทางด่วนให้โดยการเจรจาข้อตกลงต่างๆเนาะแต่ทีนี้คือมันก็ดันพ่วงมาด้วยเรื่องของทางด่วน2ชั้น หรือทางด่วน double deck อันนี้ผมก็ขออนุญาต อ้างอิงตามคำพูดของท่านสุริยะเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เอามาจากเว็บไซต์ของทางรัฐบาลเองนะครับ คือท่านสุริยะเองก็ยืนยันว่าไม่มีการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน ทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนเท่านั้น ลดค่าครองชีพ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับผม แต่ทีเนี้ยคือสิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นอะไรที่มันมีสิ่งหลาย ๆ อย่างรายละเอียดตามตลอดทางนะครับ ที่มันน่าสงสัยน่าข้องใจหลาย ๆ อย่างมากเลย เรื่องการไม่เอื้อประโยชน์ให้เอกชน แต่ทีนี้คือเป็นการเจรจาต่อสัมปทานไปเลยโดยที่ไม่มีการประกวดราคาใหม่ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเราก็รอตอนที่สัมปทานหมดอายุก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเจรจากันอีกทีนึงใช่ไหมครับเพื่อประโยชน์ของประชาชนเนี่ยก็ต้องมาคุยกันว่ามันเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงขนาดไหนลดค่าครองชีพลดค่าใช้จ่ายการเดินทางนะครับคือเอาจริงถ้าเกิดบอกว่าสัมปทานมันหมดอายุแล้วเนี่ยตัว ไอ้ structure ตรงนี้มันก็จะตกกลับมาเป็นของรัฐใช่ไหมครับซึ่งรัฐก็สามารถที่จะ บริหารจัดการดูแลให้มันอยู่ในรูปแบบที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนสูงสุดได้ไม่จำเป็นต้องต่อสัมปทานหรือต่อประโยชน์ให้กับเอกชนมากขนาดนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ทีนี้นะครับพอปกติแล้วนะครับตอนที่ อะไรก็ตามนะครับ infrastructure อะไรก็ตามแต่ที่ต่างประเทศเนี้ยเข้ามาลงทุนภายในประเทศไทยโดยที่มีสัญญาเรื่องสัมปทานเนี้ยครับเขาก็จะมีการวางแผนการลงทุนแล้วเนาะว่าเขาจะทำยังไงเพื่อให้เขาได้เงินทุนไหลเวียนกลับคืนมาจนเขาแบบสามารถที่จะ break even หรือก็คือได้เท่าทุนหรือได้กำไรตามแบบอายุสัมปทานที่มี ทีนี้หลังจากหมดสัมปทานเนี่ยครับในตัวสิ่งที่เขามาลงทุนก็ควรจะต้องตกกลับมาเป็นของรัฐ ซึ่งตัวทางด่วนตรงนี้นะครับเมื่อตกมาเป็นของรัฐเนี่ยก็แล้วแต่ว่ารัฐเราจะบริหารจัดการอย่างไร
เขาบอกว่ามันเสียงอู้อี้
ซึ่งก็จะมี choice ของการจะให้ขึ้นฟรีก็ได้ หรือว่าจะเก็บเงินในราคาถูกเพื่อที่จะเอาเงินรายได้นะตรงนี้เอามาหมุนแล้วก็สร้าง
เดี๋ยวเสียงธรรมชาติ
infrastructure อื่นๆ เพื่อที่จะ support ชีวิตประจำวันของประชาชนต่อได้ในอนาคต หรือว่าถ้าเกิดรัฐบาลมองว่าตัวเองไม่สามารถที่จะมีความสามารถพอที่จะบริหารจัดการได้ก็สามารถที่จะเปิดประมูลให้เอกชนรายใหม่
ที่ไม่ใช่
เข้ามาบริหารจัดการตัวไอ้ทางด่วนนี้ใหม่ก็ได้นะครับ แต่ประเด็นคือณตอนนี้ครับมันเกิดความดันทุรังแปลกๆครับคือพยายามเร่งเหลือเกินเร่งอยากจะเซ็นสัญญาให้ได้ลงนามให้ได้ภายในปีนี้ แต่ทีเนี้ยมันยังติดปัญหาพวกประเภทแบบ EIA แล้วก็เรื่องของการเวนคืนอยู่นะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างในพื้นที่ของผมเองก็ตรงถนนกำแพงเพชร 6 ก็จะเป็นตรงที่อยู่ใกล้ๆกับตัวสถานีกลางบางซื่อนะครับถัดเข้ามาเลยเข้ามาทางจตุจักรหน่อยเนาะ ป้ายเนี่ยขึ้นอยู่ที่หน้าหมู่บ้านของประชาชนเลยนะครับ ป้ายในการคัดค้านเรื่องของการสร้างทางด่วน double deck ป้ายนะครับผมขออนุญาตอ่านให้ฟังอาจจะมีคำหยาบคายนิดนึงต้องขออภัยนะครับ ก็คือเวนคืนที่ดินสร้างทางด่วนไปแล้ว1ชั้น ยังไม่พอใจต่อเป็น2ชั้น ถามใจพวกกูบ้างไหม อันนี้ก็คือเสียงจากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ที่เขาก็เคยได้รับผลกระทบจากการสร้างทางด่วนรอบแรกมาแล้วเหมือนกัน แล้วพอสร้างทางด่วนขึ้นมาใช่ไหมครับ พื้นที่ที่อยู่ข้างใต้ทางด่วนก็จะเป็นของการทางพิเศษอย่างเงี้ยเนาะ แล้วพื้นที่ของเขาที่ควรจะต้องเป็นพื้นที่ส่วนกลาง พื้นที่จะต้องเป็นพื้นที่ที่เป็น ที่ออกกำลังกาย ที่ที่เขาจะมาทำกิจกรรมร่วมกัน พอมันเป็นพื้นที่ของการทาง การจะพัฒนาการจะปรับปรุงทำอะไรไม่ได้เลย กลายเป็นว่าประชาชนในเขตของผมเนี่ยครับ ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับแสงอาทิตย์ แต่จะบอกว่าจะตอนกลางคืนใช้ชีวิตอยู่กับแสงจันทร์มันก็ไม่ได้ เพราะว่ามีทางด่วนบังหัวอยู่ และถนนทางด้านหน้าของที่มีคนเดินอยู่เนี่ยครับ ตรงนั้นก็ติดปัญหาเรื่องของเป็นถนนของการรถไฟอีก คือโดนซ้ำโดนซ้อนทุกอย่างทุกทาง กลายเป็นว่าพื้นที่ถนนตรงนั้น พื้นที่ส่วนกลาง สวนที่มันควรจะต้องเป็นสวนสาธารณะอะไรก็ไม่สามารถจะปรับปรุงอะไรได้สักอย่างเลยครับ เดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยชุมชนที่ขึ้น ความจริงรอบๆตรงนี้ก็แต่ละชุมชนก็คือรวมตัวกันคัดค้านกันหมดนะครับ แต่ว่าชุมชนเนี้ยจะขึ้นป้ายให้เห็นใหญ่ชัดเจนเป็นพิเศษก็เลยเอาตรงนี้มาให้เห็น ดูนะครับว่าเลยชุมชนไปนิดเดียวเนี่ย อันที่ตัดขวางไปน่ะ นั่นแหละครับคือทางด่วนศรีรัช ที่เขากำลังจะสร้างตัว double deck นะครับ ทีนี้นะครับคือตอนไอ้ตัวโครงการเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกว่ามันก็จะ ตอนที่เขามาลงพื้นที่เพื่อรับฟัง ความคิดเห็นของประชาชนนะเนาะในเขตจตุจักรเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าจะไม่เวนคืนเพราะว่าจะปักเสาลงไปตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกว่าจะพยายามไม่เวนคืนแต่ทีนี้ก็อยากเชิญทุกคนมาลองดูนะครับอันนี้ก็คือที่ผมไปลงพื้นที่มาก็ลองดูแล้วว่า คือมันก็ดูแปลกๆอะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ากันไปตาม structure ของตัวทางด่วนเนี่ยตรง พื้นที่ตรงเนี้ยถ้าเขาบอกว่าปักเสาตรงกลางผมก็มองว่ามันก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเสาหลักเนี่ยมันอยู่ตรงสองข้างทางใช่ไหมก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะต้องปักเสาคู่ตรงด้านข้างรอบนอกซึ่งแต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องของการเวนคืนมาด้วยและทีนี้คือประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็มีการรวมตัวคัดค้านกันอย่างชัดเจนนะครับก็และเรื่องของ EIA เนี่ยก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันติดปัญหา2อย่างนี้อยู่แล้วถ้าเกิดรีบเซ็นไปนะตอนนี้รีบเซ็นให้เสร็จภายในปีนี้ตามที่ท่านสุริยะได้ให้ข่าวไว้นะครับคือมันก็จะต้องติดปัญหาเรื่องของ EIA แล้วก็เรื่องของการเวนคืนอย่างแน่นอนและถ้าเกิดมันมีการคัดค้านจากทางฝั่งประชาชนนะครับและโครงการมันไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปด้วยความเร็วหรือตามไทม์ไลน์ที่ตกลงกันไว้ในสัญญาเนี่ยมันก็จะเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งมันเป็นข้อผิดพลาดที่อาจทำให้เกิดเป็นผลที่ตามมากับรัฐบาลต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายหรือค่าปรับอะไรต่างๆอย่างนี้ ทีนี้นะครับ คือผมก็อยากจะไฮไลท์นะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันคือผลลัพธ์ของการที่เราไม่ได้ตั้งประโยชน์ของประชาชนเป็นเป้าหมายสักเท่าไหร่ แต่แค่มองประชาชนเนี่ยเป็นทางผ่านสู่เป้าหมายอันแท้จริงซึ่งก็คือการเอื้อประโยชน์ให้นายทุนโดยที่ไม่ได้ผ่านระบบแบบปกติอย่างเช่นเรื่องของระบบการมาประมูลสัมปทานกันใหม่หรือการเจรจาอะไรอย่างถูกต้องนะครับ ก็ขอยกตัวอย่างคำพูดของผู้แทนจากการทางพิเศษแล้วกันตอนที่เขามาลงพื้นที่เพื่อที่จะมารับฟังปัญหาประชาชนเขาบอกว่า เมื่อเมืองเจริญขึ้นเนี่ยครับ รถมันก็จะเยอะขึ้นก็เลยต้องสร้างถนนเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้คือเข้าใจในแง่ตรงนั้นนะครับเมื่อเมืองเจริญขึ้นเมื่อแบบว่าคนมันเริ่มหนาแน่นขึ้นมันก็ต้องมีเรื่องของไอ้ถนนมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่คำถามคือมันจำเป็นที่ต้องมาสร้างตอนนี้หรือไม่คือเราสามารถที่จะไปลงทุนด้านอื่นๆมากกว่านี้ได้หรือไม่ในพื้นที่ที่ยังเป็นไม่ใช่เส้นเลือดหลักแต่เป็นเส้นเลือดฝอยที่ประชาชนยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่ ตัวเส้นเลือดหลักเพื่อที่จะเข้าสู่ขนส่งสาธารณะได้ทำให้ประชาชนหลายคนต้องใช้เงินในการที่จะซื้อ การเดินทางของตัวเองอย่างเช่นพวกแบบมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมก็อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยมองเรื่องของการพัฒนาขนส่งสาธารณะให้ทั่วถึงอย่างเท่าเทียมเพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงการเดินทางได้อย่างเท่าเทียมทั่วกันทั้งเมืองมากกว่าแล้วก็ตอนหลังเนี่ยถ้าเกิดมันต้องมีการพัฒนาเรื่องของไอ้ถนนก็สามารถพัฒนาตามหลังมาได้นะครับตามในเวลาที่เหมาะสมนั่นแหละครับ ทีนี้นะครับคือพอเราไม่ได้ตั้งประโยชน์ของประเทศเป็นหลักนะครับซึ่งในกรณีเนี่ยมันควรจะต้องมาประกวดราคาใหม่หลังหมดสัมปทานใช่ไหมครับมันกลายเป็นการหาข้ออ้างไงครับหาข้ออ้างอย่างเช่นเรื่องของการลดค่าทางด่วนหาข้ออ้างเป็น1.8 ล้านเพื่อที่จะมาต่อสัมปทานให้กับนายทุนเจ้าเดิมโดยที่ไม่ได้ผ่านการประกวดราคาแล้วทีนี้ครับอย่างเรื่องของ EIA แล้วก็เรื่องของไอ้ การเวนคืนทั้งหลายใช่ไหมมันก็อาจจะเกิดปัญหาระยะยาวต่อไปในอนาคตแล้วก็เรื่องของไอ้ตัวรายละเอียดในสัมปทานด้วยแหละครับว่าโครงสร้างราคามันจะเป็นอย่างไรและราคาค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างจะเป็นอย่างไรเพราะถึงแม้ว่าเขาจะลดให้ในตอนต้นไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่สามารถเพิ่มราคาทางด่วนให้ในตอนหลังได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ครับก็อยากจะบอกว่าสิ่งตรงเนี้ยที่มันเป็นปัญหาที่เราพยายามจะไฮไลท์กันอยู่เนี่ยมันก็คงจะเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากเพราะว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยยังมีเป้าหมายในการทำงานในรูปแบบนี้อยู่นะครับรูปแบบที่ตั้งเป้าไว้คือเพื่อการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุน ส่วนประชาชนเนี่ยที่รัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลโดยตรงเนี่ยกลับถูกใช้กลับถูกมองเป็นเพียงแค่ทางผ่านไปสู่เป้าหมายอันแท้จริงนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ